สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีกับนู่นเสื้อเขียวป้าก้อยจ้ะ เราจะมาเก็บผักกูดกันเนาะ ยาวแล้วค่ะ นะคะ แต่ว่าตีจะพาพี่น้องไปหม่องหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ปีที่แล้วตีมาบ่ทันนะคะ เพิ่นยาวก่อนเนาะ ไปจ้ะ ไปนำกันจ้า นู้นค่ะ ตรงนู้นก็มีจ้ะ ตรงนู้นก็มีจ้ะ ปีที่แล้วตีขับรถไปพู้นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งทางพู้นเนาะ ตลอดเส้นทางนี่ค่ะ มีแต่ผักกูดเลยจ้ะ เยอะมาก ปีที่แล้วเนาะจ้ะ ตีมาตรงนี้เนาะ เพิ่นยาวหมดละจ้ะ เบิ่งดู ตรงนี้กำลังพอดีเลยค่ะ พอดีเลยงามเลยจ้ะ เบิ่งดู สวยมากค่ะ ตรงนี้รถไถเหยียบเพิ่นจ้ะ เพิ่นตายเนาะ มีต้นตาย มีต้นกำลังขึ้นก็มีจ้ะ นั่น ไปเก็บกันจ้ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง จ้ะ สวยมากค่ะ มึงดู ถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เด้อค่ะ ผักกูด สวยๆ จ้ะ ซื้อตะกร้ามาใหม่จ้ะ เก็บจ้ะ
เปาะๆเลยอ่อนๆ
นี่จ้ะ จ้า ชอบอันไหนก็เก็บอันนั้นแหละป้าเอ้ย จะเอาไปฝากพี่เขาด้วยจ้ะ
อ่อนคัก
วันนั้น
อ่อนมากเลย
ผัดไฟแดงอร่อยมาก
อ่อนมากๆเลย
โอ้ย
อ่อนนะคะเนี่ย
ชอบไซส์ไหนก็จัดไปได้เลยจ้า มีทุกไซส์ ไม่มีทุกไซส์ไปทันวะ จ้า
น่ากินจริงเลย ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วเนี่ย2-3 วันนี่จะยาวปื๊ดเลยนะคะเนี่ย
เพราะฝนตกแล้วเนาะ
อืม
ดูสิ
ป้าตำน้ำพริกกะปิไว้กระปุกหนึ่งตีไปกินข้าวกับป้าไหม
หนูเพิ่งจะกินมาเมื่อกี้
เหรอ
จ้ะ
เนี่ยมันอ่อนๆเนี่ยป้าชอบจังเลยอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โหเปาะๆเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้เขาโตบ้าง อืม เปาะๆเลยค่ะ แต่กออ้วนๆเลย โอ้โหเลิศ
เก็บมันมาก
จะออกจากบ้านอ่ะ เขาขายเค้กกี่โมงนะตัวเอง
11 โมง
ฮะ
11 โมง
เขาขายเค้กอ่ะ
จ้ะ
ป้าก็ไปบ่าย 3 โมงครึ่ง ถ้าบ่าย 3 โมงเขากำลังเก็บโต๊ะ เขากำลังเก็บโต๊ะทำความสะอาดกัน เค้กนะคะ บอกว่าคุณสามีแต่งตัวไปต้องหล่อ ใส่สูทแข็งอึ้งเลย
มันมากจ้ะพี่น้อง แต่ปีนี้ใหญ่เร็วจ้ะ เพราะอากาศมันร้อนเนาะ ที่ไปดูหลังบ้านมาก็ ต้นน้อยๆจ้ะ ลองดู แป๊บเดียวเองเนาะ เอาขี้หญ้าขี้ยุงออกก่อนจ้ะ อันนี้เป็นกาบเพิ่นซื่อๆจ้ะ นี่แกะออกแล้วก็ไปล้างน้ำแช่ตู้เย็นไว้กินโดนจ้ะ แต่มันเฮาบ่เก็บไปนะจ้ะเพิ่นจะยาว ยาวเร็วเนาะ อันนี้เฮาเก็บไปเฮาก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ดีกว่าให้เพิ่นยาวค่ะ บางคนก็มักกินไส้อวบๆดีจ้ะ กินได้หมดทุกไส้แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นอยู่กับเฮาเนาะว่าเฮาชอบแบบไส้ใดไส้ใหญ่ไส้น้อยไส้ยาว ตามความชอบเลยจ้า
อ้วนเลยค่ะ
จ้ะ เทคนิคหนึ่งเนาะ ว่าสังเกตเบิ่งว่าผักกูดตัวใดกินได้บ่ได้จ้ะ นี่เพิ่นจะมีก้านสีน้ำตาลนี่ค่ะ ขึ้นมาเนาะ แล้วเพิ่นจะมักอยู่ในความชื้นๆแบบนี้ค่ะ บริเวณที่เป็นแบบชื้นๆแบบนี้ แต่ก็สิมีผักกูดที่ว่ากินบ่ได้ก็อยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะ แต่บนเขาส่วนมากจะบ่หาผักกูดแบบนี้ บ่ค่อยเจอเนาะ จะไปเจอแต่ว่าผักกูดที่ว่าเฮาบ่กินน่ะจ้ะ ที่จริงนะคะ บริเวณแถวหมู่บ้านตีน่ะ ผักกูดหลายคัก มันเป็นที่ลุ่มเนาะ ที่ราบที่ลุ่มจ้ะ มันก็เลยจะหลาย มันมีความชื้นนะจ๊ะ จ้ะ อันไหนกอใดใหญ่แน่ติกะเอาหลายก้านแน่จ้ะ นี่ใส่นี่ผัดไฟแดงแซ่บจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ ก้านเพิ่นน้อย เพิ่นเข้าเครื่องง่ายจ้ะ มีหลายเมนูเลยค่ะ อยากจะกินเนาะ เดี๋ยวติ๊กเก็บตรงนี้ ติ๊กพาไปเบิ่งหม่องใหม่นำจ้ะ ไปเลาะเบิ่งเนาะ ว่าหม่องอื่นเพิ่นยาวส่ำใดแล้ว เฮาจะได้มาเก็บมื้อลุนนำจ้ะ อันนี้เก็บไปฝากพี่เพิ่นนำค่ะ
บางทีต้องบอกว่าตีบอกว่า ไอ้ตีมันกินได้เหรอวะ มันจะกินหมดทุกอย่างเลยเหรอวะ กินหมด กินเป็นทุกอย่าง คนคนนั้นน่ะ ทำกินแล้วติดตาแซ่บตาแซ่บ ทำของกินเก่งนะสิ
โอ้ ได้จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ดูค่ะ
ฮะ
ได้จะเต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ป้าก็เต็มแล้วเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวติ๊กพาไปเบิ่งตรงหั้นเนาะ ตรงหั้นยังงามจ้ะ มันจะอยู่กับความเนี่ยค่ะ ความเป็นชื้นๆ แบบนี้เนาะจ้ะ มันจะมักอยู่เนาะ อุ้ย ผักใบบัวบก ใบบัวบก งามคัก โอ้ย ลื่นลื่น งามคัก โอ้ย ใบบัวบก มีแต่ป่าผักกูดเลยจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนคัก เป็นกอๆ เป็นลำๆ อยู่จ้ะ มึงดู ว้าด นี่ติมาพ้ออันนี้แล้วจ้ะ อันนี้แบบขนจ้ะ แบบขน อันนี้เราไม่กินนะคะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันต่างกันนะคะ เห็นปะ ต่างกันมาก ดูยังไงก็ไม่เหมือนจ้ะ พุ้นนะ มีไปมาจ้ะ อ่ะ เฮาก็มาจัดการเอาค่ะ จัดการเอาตรงกอนี่ กอนี้ กอนี้ เอาเต็มตะกร้านี่ล่ะจ้ะ ตะกร้าใหม่ของเฮาเนาะ ซื้อมาเมื่อก่อนจ้ะ อย่างกอใหญ่อย่างเงี้ย เอาหลายยอดได้อยู่เนาะ กอเล็กๆ ฮะ เนี่ยใส่นี่มันม่วนดีกว่าเก็บใส่ยาวจ้ะ มันดังเปาะเปาะเห็นไหม ใส่ยาวมันอยากจะ มันอ่อนก็จริงแต่มันก็บ่ได้ มันบ่มันมือแม่จ้ะ
สวยทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากมาย
ใส่แบบนี้ดังเปาะเปาะ
เพื่อนๆจ๋า โอ้ยยอดทำไมยาวอย่างนี้
โอ้ชอบไซส์นี้ค่ะ
ยาวกำลังดีโอ้ยทำไมเขาสวยอย่างนี้นะคุณพี่จ๋า
สวยเนาะ
โอ้ยแดดก็ยาวไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลือให้เรา
อีกหน่อยก็เลือกไม่ได้ก็กินเหมือนเดิม ยาวก็กิน
อันที่ยังไม่ขึ้นเยอะก็มีนะตี
ใช่ อันที่ยังไม่ขึ้นก็มี เราเก็บได้อีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเราก็มาเก็บได้ค่ะ เพราะมันก็มีอันที่แบบ มาทีหลังละลายหิมะละลายทีหลังก็มี นู่นนะคะ
ไม่เข้า ไม่เอา
แต่รถเขาจะไปได้หรือเปล่าไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จำเข้าซอยแกได้หรือเปล่า จ้าเบิ่งป้ายก็บ่ออกด้วยค่ะ
งามค่ะ ฮะ
ป้ายตะกร้าใหม่ก็ไม่ออกนะเนี่ย กลัวไม่รู้ กลัว คนไม่รู้ว่าใหม่
<laughs>
ซื้อมาเก็บผักโดยเฉพาะเลยนะตะกร้าเนี่ย
ก็นั่นแหละมันก็ซื้อมาเก็บผักนะแต่ป้าจะเอาตะกร้านะมันใหญ่กว่าไอ้นี่ไง
ใช่ อันนั้นมัน
มันใหญ่กว่าอะไรวะมันใหญ่กว่าที่ เก็บเห็ดเจอผักกูดเก็บผักกูดเจอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู ผักกูด คั่วกะปิหรือผัดกะปิเนาะจ๊ะเนาะผักกูดเฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีหอมซอย กระเทียมนะคะ แล้วก็พริก กะปิ นะจ๊ะ แล้วก็มีผงรสดีนะจ๊ะ น้ำตาลเนาะ หรือใคร ไม่ใส่ผงรสดีก็ใส่เป็น ถ้าเป็นสูตรโบราณก็จะเป็นนี่ค่ะ ผงชูรสเนาะจ๊ะ กระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ อันนี้เราก็จะใส่ผัดก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูผัดเคอหรือผัดกะปิของเฮาจ้ะนะคะ มื้อนี้ตีก็ขออนุญาตบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ